ของแปลกๆชอบดูไหมคะ ตามมาเลยค่ะ
เราคัดสรรรถที่ประกาศขายที่มีราคาเหมาะสม และวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของผู้ขายในเบื้องต้นให้คุณแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาดูนิสสันเทียน่าครับ คันนี้เป็นรถปี 2005 เกียร์โอเวอร์ฮอลชุดใหญ่มาแล้ว ระบบช่วงล่างใหม่หมด นุ่มเงียบไม่มีเสียงดังใดๆ แบตเตอรี่เปลี่ยนทุกปีมีประวัติดูแลทุกปีตามกำหนดตลอด บิลใบเสร็จครบก็ลองขอดูนะครับ แบตเตอรี่นี่อาจจะไม่ต้องจำเป็นเปลี่ยนทุกปีนะครับ มันมีอายุประมาณ 2 ปีครับ ภายในสวยเบาะหนังแท้เดิมโรงงานไม่แตกไม่ขาด ไฟฟ้าทั้งคันม่านหลังใช้งานได้ปกติ แอร์เย็น ขับขี่ดีมากไม่ต้องซ่อมอะไรแล้ว ซ่อมหมดทุกจุดใช้งานได้ยาวๆ เจ้าของว่าอย่างนั้นเราก็ต้องไปตรวจสอบกันดูนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก ไม่กินน้ำมันอย่างที่คิด ไม่เคยติดแก๊สก็ไปตรวจสอบเช่นกันครับ ภาษีปี 69 เล่มพร้อมโอน วิดีโอคอลดูรถได้ หมายเหตุไว้ก็คือเลขทะเบียนเขาสลับออกนะครับ เขาไม่ได้ให้ แล้วก็บอกว่าย้ำว่าเปลี่ยนใหม่เกือบหมดทุกอย่าง ก็ไปตรวจสอบดูครับว่ารถสภาพเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะไปดูรถขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆผ่านวิดีโอคอลเป็นยังไง เล่มด้วยครับ ตรวจสอบให้ครบทุกหน้าจากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ 69,000 บาท ก็ไปดูรถแล้วค่อยต่อรองราคากันที่หน้ารถกันดูครับ รถอยู่พระราม 5 นนทบุรีนะครับ คันนี้ไปดูรถไปตรวจสอบรถให้เรียบร้อยให้ครบถ้วนแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ตามสัญญากันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้อยู่ในรายละเอียดท้ายคลิปครับ นิสสันเซฟิโรครับ รถปี 2001 เป็นรุ่นท้ายแยก เกียร์อัตโนมัติ รถสภาพสวยพร้อมใช้ เครื่องนิ่งเงียบ แอร์เย็น เครื่องเสียงดี มีกล้องหน้าหลัง กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ไฟหน้า LED ช่วงล่างดี เลขทะเบียนสวย ภาษีหมดมิถุนายนปี 69 นะครับ คันนี้ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่ม ติดแก๊สเคยติดแก๊สหรือไม่อะไรยังไงก็ดูให้ครบถ้วนครบทุกหน้าครับ จากนั้นค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันนะครับ เจ้าของเขาเปิดราคาไว้ที่ 42,000 999 บาทครับ ต่อไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ เราจะได้รู้ว่าสภาพรถเป็นยังไง มีงานอะไรที่จะต้องเก็บเอาอะไรไปต่อรองกันได้บ้าง รถอยู่กรุงเทพมหานครครับ ไปดูรถตรวจสอบรถกันให้เรียบร้อยกันเสียก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ Toyota Camry 2.0G รถปี 2006 ครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ ตัวถังสวยไม่มีชน หน้าหลังเดิม ภายในสวยเรียบร้อยขับดีมาก ช่วงล่างดี แอร์หนาว วิ่งไม่เยอะ เอกสารพร้อมโอน แค่นี้เลยนะครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ รูปภาพก็ลงไว้ไม่เยอะครับอันดับแรกก็ยังต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ก่อนครับ เสร็จแล้วพอขอวิดีโอคอลดูได้ก็ตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลครับ ตรวจสอบให้เยอะหน่อยนึงเพราะว่ารูปภาพลงไม่เยอะครับ ตรวจสอบเล่มผ่านวิดีโอคอลให้ครบถ้วนครับ ติดแก๊สเคยติดแก๊สหรือไม่ ปีภาษีหมดเมื่อไหร่อะไรพวกนี้ก็ตรวจสอบให้ครบทุกหน้าครับราคาเจ้าของก็เปิดไว้ 159,000 บาท ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ ท่านไหนสนใจก็แวะไปดูรถได้ที่ลาดกระบังกรุงเทพมหานครครับ ไปดูรถตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับ มาดู Honda Accord 2.4 G7 โฉมประวานรถปี 2003 กันครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็นเพลงเพราะ เล่มเอกสารพร้อมโอน ดูรถหรือทดลองขับได้ ขายสดต่อรองได้ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ก็ลงไว้น้อยเราก็โน้ตไว้ครับว่าจะสอบถามอะไรบ้าง ปีภาษีไม่ได้บอก ติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือเปล่าก็ลองตรวจสอบกันดูครับอันดับแรกขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่แต่รูปลงไม่เยอะเราก็ตรวจสอบผ่านวิดีโอคอลให้เยอะขึ้นครับ ส่วนราคาเจ้าของเขาเปิดไว้ที่ 75,000 บาทก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับคันนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับไปดูรถไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันเสียก่อนนะครับค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นครับ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับผมหามาให้ชมเท่านั้นเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มาดูเรียกว่า แรร์ไอเทม กันแล้วกันครับ ใครเคยเห็นรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้บ้างครับอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับ เป็นรถมือเดียวรถชื่อ Mitsuoka กาลูเอะครับ ก็รถปี 2011 นะครับคงเป็นรถนำเข้านะครับรถคันนี้ก็ลองไปตรวจสอบเอกสารและรายละเอียดกันดูอีกทีนึงนะครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้ก็คือเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรเกียร์ออโต้ไมล์น้อย 115,000 กิโลครับเบาะปรับไฟฟ้ามีกล้องถอยรถสภาพสวยดีพร้อมใช้ คู่มือ book service อยู่ครบอันนี้ก็ลองไปตรวจสอบ book และคู่มือดูนะครับ book service นี่สำคัญอยู่ครับมันจะทำให้เราสามารถรู้เรื่องราวต่างๆของรถได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามี book service แต่เข้าศูนย์ที่ศูนย์ยี่ห้อไหนกันแน่นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ผ่อน 18,000 72 งวด บริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านครับเรื่องไฟแนนซ์ก็ไปคุยกันเองนะครับส่วนราคาเจ้าของก็เปิดไว้ 848,000 บาทครับสนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันดูครับแต่อันดับแรกขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับเราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ดูเล่มครับดูรายละเอียดในเล่มให้ครบทุกหน้าให้ละเอียดกันเสียก่อนนะครับค่อยไปดูรถตัวจริงรถอยู่ถนนราชพฤกษ์นนทบุรีครับคันนี้ไปดูรถไปตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆติดต่อเจ้าของโดยตรงครับผมหามาให้ชมเท่านั้นเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ ในคลิปนี้เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Honda Accord G7 โฉมปลาวาฬเป็นรุ่น 2.4 กันนะครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 8-9 กิโลลิตร นอกเมือง 11.5 ถึง 12.5 กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะประมาณ 9.5 ถึง 10.5 กิโลลิตร ท่านไหนมองหาอยู่ก็เก็บข้อมูลเอาไว้ประกอบการพิจารณาตัดสินใจเลือกซื้อรถกันดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถแล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ความรู้นี้ดี ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ